สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกันอีกครั้งนะคะกับโบตั๋นค่ะ วันนี้โบตั๋นจะมาสอนม้วนผม แบบปังๆ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามามากว่าแบบ ม้วนผมยังไงเลยทำไมมันดูแบบดูสวยมากเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องตัดผมให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ หวีผมก่อนเลยอันดับแรก ขอนั่งดีๆหน่อยนะ แล้วก็แสกเท่าที่เราอยากแสก ทุกคนที่มองต่ำๆก็คือกล้องมันอยู่ฝั่ง กระจกนะคะ มันอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เราต้องไปซอยผมให้มันเข้าที่เข้าทาง โบตั๋นได้ทำการวล็อกไปแล้วนะคะ ว่าตัดผมร้านไหนถึงได้เป็นทรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็สิ่งแรกที่เราต้องใส่ก็คือน้ำมันใส่ผมนี่ค่ะ ของอันนี้นะคะ ของ Miss Essence รุ่น Rich ค่ะ เพราะว่าเราผมแห้งอะเนาะ ผมเสียหนักมาก เราก็ลูบเข้าไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์เราง่ายมาก นี่ค่ะ เราก็ใส่ให้ทั่วผม แล้วเราก็หวีอีกรอบหนึ่ง ไม่ให้ผมมันพันกันนะคะ นี่นะคะ จากนั้นตันก็จะแนะนำที่ม้วนผม สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ อันนี้คือโวดาน่านะคะ แกน 40 mm ยี่ห้อของเกาหลี โบตั๋นจะใช้ความร้อนที่ 140 150 นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ มันปรับได้ แล้วมันดีมากสายมันเป็นแบบเนี้ย คือหมุนเท่าไหร่ก็แบบไม่พันกันอะไรเงี้ย คือเลิศ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งช่อผมนะคะทุกคน ตันก็จะแบ่ง แบบนี้ แล้วก็ใช้กิฟตัวใหญ่ๆนะคะ กิฟตัวแบบนี้ แบบนี้เขานะคะ แล้วเราก็แบ่งสองฝั่งแบบนี้ค่ะทุกคน แบ่งสองฝั่งปุ๊บ โบตั๋นจะแนะนำว่าให้ม้วนออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็แบ่งช่อออกพอประมาณนะคะ ม้วนออกต้องเอาเหล็กอันเนี้ยอยู่ข้างหน้า แล้วก็สอดผมเข้าไปปักแบบนี้ แล้วก็ม้วนมันเข้ามาก่อน หนึ่งรอบ ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง 10 วิอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆถอยเขาลงมา แล้วก็นี้ เนี่ยทุกคนมันก็จะได้ม้วนแบบเนี้ย เห็นปะ ทุกคนเห็นไหม แล้วมันก็จะได้แบบนี้ เนี่ยทุกคน แล้วเราก็ลองอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะ ยกโคนก่อน แล้วก็เอาออกมาปั๊บปั๊บ นี่ทุกคน คือแบบเลิศมากกลัวทุกคนไม่เห็นอะเห็นหรือเปล่า เนี่ยทุกคนมันก็จะได้ curl แบบนี้ คือแบบสวยมาก อันนี้ต้องฝึกนะทุกคนขอย้ำ ระวังโดนหน้าด้วยนะทุกคน คือถ้าอยากได้แบบเนี้ย ขอแนะนำว่าให้ไปตัดผมให้มันได้เข้าที่เข้าทางนะทุกคน แล้วมันถึงจะม้วนได้แบบนี้ นี่คือเรื่องจริงที่ต้องเตือนนะคะ เห็นไหม มันก็ได้ม้วนแบบอย่างนี้ คือแบบเลิศมาก มุมกล้องมันเห็นบ่เนาะ ลองอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหัว แล้วเราก็ค่อยมาสางออกทีเดียวนะคะ เนี่ยทุกคน พอมันเป็นอันธรรมดาแบบเริ่มแบบบนๆแล้วเราก็จะม้วนแบบธรรมดาละ เพราะว่าเราอยากให้ข้างบนมันแน่นๆนิดนึงนะคะทุกคนเราก็จะม้วนธรรมดาแบบนี้ โดยที่เราไม่ได้แบบสะบัดมันออกแล้วอะ เนี่ยมันก็จะได้ลอนแบบหลอดๆแบบนี้นะ เพราะว่าเราเป็นคนผมตรงมากใช่ปะ แล้วพอผมตรงมากๆอะ มันก็ทำให้เราม้วนผมแบบไม่ค่อยอยู่ขนาดเราแบบฟอกสีผมมาแล้วแบบผมมันเสียอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบไม่ค่อยอยู่อยู่ดีอะทุกคน มันก็จะได้ลองแบบผสมผสานกันไปแบบนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นการผสมลอนแบบหลายๆแบบเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเวลาสางมันก็จะ ทำอะไรที่สวยมาก แต่แนะนำให้ม้วนออกทั้งหมดนะคะ ไม่แนะนำให้ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะคะ เพราะเวลาสางออกมาแล้วเวลามันคายอะลอนมันจะไม่ลงล็อกกันอะเข้าใจปะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคน จะประมาณนี้นะ สิ่งที่ยากที่สุดของการม้วนผมของฉันคือการแยกผมออกจากกัน คืออันไหนม้วนแล้วนะอันไหนยังไม่ม้วนอะไรเงี้ย คือยากเว้ยแก นี่เลย แต่จะชี้ชิดโคนนิดนึงนะ ให้มันแบบหลอดๆไปเลย นี่นะทุกคนมันก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราม้วนครบทั้งหัวนะคะ เราก็จะมาม้วนช่อหน้า อันนี้คือแบบต้องติดโคนของจริงอะ ติดขนาดเนี้ย แล้วก็ค่อยๆเหยอะ อันนี้มันก็จะหลอดหลอดมากๆนะคะ คือเราต้องให้มันหลอดนิดนึง ไม่งั้นคือ มันไม่อยู่นะคะ ก็มาอีกฝั่งหนึ่ง ดูนะทุกคน นี่ มันต้องหลอดเบอร์นี้ทุกคน แล้วเราก็ สางเลยค่ะ สางจากด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาข้างหน้า นี่นะคะทุกคน แล้วมันก็จะเข้าลูปของมันเอง เพราะว่าเราม้วนผมไปทางเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีช่อไหนที่เราแบบ เอ๊ะ ไม่ถูกใจว่ะ อะไรเงี้ย เราก็ซ่อมเขานะคะ ตอนแรกมันก็จะน่ากลัวหน่อยนะ เพราะว่า เราตั้งใจให้มันหลอนนะคะทุกคน เราก็จะทรงเขานิดหน่อย แบบนี้ ด้านนี้ทำไมไม่เหมือนด้านนี้งงนะ มันก็จะมีช่อบางช่อที่เราแบบไม่ชอบอะไรเงี้ย เราก็เพิ่ม นี่ทุกคน ผมเราก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยมันก็จะได้ curl แบบนี้นะ แบบนี้ คือสวยงามมากทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการสอนม้วนผมฉบับง่ายๆของโบตั๋นนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมี must have ที่ม้วนผม กิ๊บหนีบผม หวี แค่นั้นค่ะทุกคน อันนี้คือ must have ของจริง โบตั๋นใช้โบดาน่า 40 mm นะคะ อย่าลืม แต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้ลอนที่แน่นกว่านี้ ก็ใช้แกนที่เล็กลงมาได้นะ แต่ว่าโบตั๋นชอบที่ 40 mm แล้วเวลามันคลายมันก็จะดูแบบธรรมชาติมาก แต่อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะโรให้มันแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าโมตันต้องการความแน่น แล้วเวลาอยู่ๆไปมันจะคลายออกเอง ซึ่งมัน very good มาก วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย